ขบวนด่วนดำเงาเลี่ยมมาเลยครับโค้งซ้ายสวยๆข้ามแม่น้ำบางปะกงมาจะมุ่งหน้าผ่านไปยังป้ายหยุดรถแปดริ้วนะครับออกโค้งซ้ายสวยๆไป สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและผู้ที่ชื่นชอบรถไฟ วันนี้จะมาดูรถไฟวิ่งข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับเป็นจุดชมวิวและเป็นจุด ถ่ายรูปรถไฟยอดนิยมอีกจุดหนึ่งครับเป็นโค้งสวยๆที่หลักกิโลเมตรที่หกสิบสี่ช่วงข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับบริเวณสะพานเหล็กนี้จะเป็น บริเวณของป้ายหยุดรถไฟแปดริ้วนะครับ โดยที่ป้ายหยุดรถไฟจะอยู่ที่โค้งนี้ครับ หลุดโค้งนี้ไปจะเป็นป้ายหยุดรถไฟแปดริ้วถัดไปนู่นก็จะเป็นชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารอติดตามดูกันนะครับว่าจะมีขบวนรถไฟอะไรทำขบวนวิ่งโค้งข้ามแม่น้ำบางปะกงมานะครับ เราจะเดินตามทิศทางนี้ไปจากสะพานเหล็กไปตรงหลักกิโลเมตรที่หกสิบสี่ประมาณหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเราไปรอรับชมว่าจะมีรถไฟขบวนไหนทำขบวนวิ่งผ่านมานะครับ สะพานรถไฟข้ามแม่น้ำบางปะกงจะอยู่ที่หลักกิโลเมตรที่หกสิบสี่นะครับ จะอยู่กึ่งกลางระหว่างสถานีรถไฟดอนศรีนนท์กับป้ายหยุดรถไฟแปดริ้วนะครับ ถ้าจะมานั้นก็ มาจากป้ายหยุดรถไฟ แปดริ้วจะใกล้กว่านะครับ เดินจาก ป้ายหยุดรถไฟแปดริ้วเดินมาประมาณหนึ่งกิโลนะครับจะเป็น จุดถ่ายรูปยอดนิยม ของคนชอบรถไฟนะเลยนะครับเพราะว่าเป็นโค้งรถไฟที่สวยงามมากเลยนะครับ สำหรับส่วนทิศทางนี้ จะ ไป ที่สถานีรถไฟดอนศรีนนท์ สถานีรถไฟพานทองแล้วก็ไปที่สถานีรถไฟชลบุรีนะครับสำหรับทิศทางนี้ ทางรถไฟช่วงนี้เป็นทางรถไฟข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับเป็นทางรถไฟสายตะวันออกตอนล่างแยกออกมาจากชุมทางฉะเชิงเทรามุ่งหน้าไปยังจังหวัดชลบุรี พัทยา ภูตาหลวงจุกเสม็ด แล้วก็มีไปถึงมาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับ นี่ครับดูบรรยากาศของแม่น้ำบางปะกงครับผม แม่น้ำบางปะกงไหลเอื่อยๆไปออกทะเลอ่าวไทยนะครับ โอ้มีผักตบเยอะมากเลยครับผักตบไหลไปกับแม่น้ำ เอ๊ ผักตบถ้าไหลลงไปออกทะเลมันจะเจริญเติบโตในน้ำเค็มได้หรือเปล่านะครับ ก็ไม่รู้ว่า ปลายทางปากแม่น้ำเขาจะมี ดักผักตบไว้หรือเปล่านะครับ นี่ครับผักตบไหลเอื่อยๆไปกับแม่น้ำครับ ก็ต้องไปออกนู่นแหละครับอ่าวไทยนะครับ มุมขวานี้ก็จะเป็น โซนของโรงพยาบาล ฉะเชิงเทรานะครับ บริเวณนี้เป็นทางโค้งครับเป็นสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำบางปะกง เดี๋ยวเรามารอดูว่าจะมีขบวนรถไฟขบวนไหนทำขบวนผ่านโค้งสะพานรถไฟช่วงข้ามแม่น้ำกันบ้างนะครับ มาแล้วครับหนึ่งขบวนเป็นรถด่วนดำรถบรรทุกน้ำมันดิบขบวนที่หกสองเก้ามาบตาพุดบึงพระ จะมุ่งหน้าผ่านป้ายหยุดรถแปดริ้วและชุมทางฉะเชิงเทรา ตลอดไปทางที่สถานีบึงพระตำบลบึงพระอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับสำหรับขบวนหกสองเก้ามาดูอีกขบวนครับเหลืองมาทั้งขบวนนะครับเป็นขบวนที่หกศูนย์แปด จันเสนมาบตาพุดนะครับ มาจากสถานีจันเสนอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ กำลังวิ่งข้ามแม่น้ำบางปะกงมุ่งหน้าไปยังสถานีดอนศรีนนท์พานทองนะครับมาอีกหนึ่งขบวนครับเป็นขบวนที่ลากมาอย่างยาวๆเลยครับลองนับกันดูนะครับว่าลากมาทั้งหมดกี่แคร่นะครับ เป็นขบวนแปดห้าแปดท่าเรือแหลมฉบังปลายทาง ไอ ซี ดี ลาดกระบังนะครับ ทำขบวนมาทั้งหมดสามสิบห้าปตตครับผม อย่างยาวเลยครับขบวนนี้ มีขบวนรถโดยสารมาหนึ่งขบวนครับเป็นขบวนรถดีเซลรางสปรินเตอร์ขบวนที่เก้าเก้าแปดต้นทางจุกเสม็ดปลายทางที่กรุงเทพหัวลำโพงครับมุ่งหน้าไปรับส่งผู้โดยสารที่ชุมทางฉะเชิงเทรา ตบท้ายของวันนี้ด้วยขบวนที่แปดหกศูนย์ท่าเรือแหลมฉบังตลอดไปทางที่ ไอ ซี ดี ลาดกระบังนะครับ กำลังทำขบวนวิ่งผ่านป้ายหยุดรถแปดริ้วนะครับ ซึ่งป้ายหยุดรถแปดริ้วกับสถานีชุมทางฉะเชิงเทราคนละสถานีคนละสถานที่นะครับซึ่งจะอยู่ห่างกันราวๆสองกิโลเมตรนะครับ ซึ่งเมื่อผ่านป้ายหยุดรถแปดริ้วไปแล้วก็จะเป็นสถานีถัดไปคือสถานีชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ